สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้ก็ถึงเวลาเปิดไพ่การงานการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ก่อนอื่น <laughs> ก่อนที่จะเริ่มฟังการงานการเงิน ขออนุญาตฝากคลิปสั้นๆนิดเดียวค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังพลังงานรวมนะคะ หลังที่ดาวหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวง ขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆทั้งสามดวงนะ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปฟังคลิปนั้นนะคะ ซึ่งทำเสร็จแล้วลงไปแล้วนะคะ ได้ประมาณเป็นอาทิตย์ละล่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวพอจบคลิปนี้ก็กดท้ายคลิปไปฟังได้นะคะ เอาล่ะ เราจะเริ่มแปลนะคะ ไพ่การงานในช่วงเดือนพฤษภาก่อนนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรไพ่ตรงหน้าทั้งสิบใบเนี่ย ประกอบไปด้วยไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็เปิดกันมาที่ไพ่แปดถ้วยนะคะ ตามมาด้วยห้าถ้วย ควีนไม้ สเตรน เจ็ดถ้วย เด็กถ้วย แปดเหรียญ เดอะฟูล อัศวินถ้วย และไพ่ เดอะเฟียส ซึ่งเป็นไพ่พิเศษของสำหรับคาชานันสำหรับนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าการงานนะคะเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์โดยรวมก่อนแล้วกันนะคะ เดือนนี้ถือว่ามีจุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ มันเหมือนผิดหวังอะทั้งอึดอัดทั้งผิดหวัง อารมณ์เหมือนตั้งใจทำดีแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาในลักษณะที่ตัวเองหวัง แล้วก็บางคนเนี่ยรู้สึกว่ามีความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะ ยิ่งถ้าใครทำงานเป็นทีมเดือนนี้บอกเลยว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ อารมณ์เหมือนแบบทำไมเราเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ ก็พองานมันเยอะหรือเราใช้ความพยายามในการทำงานสูงอ่ะ อ่า ไม่ใช่สิ ใช้ความพยายามในการทำงานเยอะด้วยเนี่ยนะคะ แน่นอนทุกคนจะมีความคาดหวัง แต่บรรยากาศรอบตัวเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เอ่อ มันก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยรู้สึกหมดแรงหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นะ ความมีสเตนอยู่ในไพ่และจบปิดท้ายด้วยไพ่ The Fierce เนี่ย บวกกับมันมีไพ่ดีๆขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างเด็กถ้วยอะไรเงี้ย มองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ อืม มันไม่ได้แย่แต่มันเหมือนเป็นเดือนที่ดูดพลังแล้วกันนะ เป็นเดือนที่ดูดพลังทั้งกายและใจ ทำมากแต่ได้น้อยอะไรประมาณนี้ อันนี้เราต้องยอมรับ part นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็น part หลักที่เห็นในไพ่เลยนะคะ แต่ข้อดีอย่างที่บอกค่ะ มังกรยังฮึดนะ มังกรยังสู้และยังอดทนอยู่ค่ะ บวกกับมังกรยังมีความเชื่อ ว่าสิ่งที่ตัวเองพยายามทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ แค่นี้พี่หมอก็มองว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วค่ะ การมีแรงฮึดแบบนี้นะ ต่อให้บรรยากาศในการทำงานหรือสถานการณ์ของคุณเนี่ย มัน มันทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่คุณไม่ยอมแพ้นั่นเอง ทีนี้เรามาส่องโอกาสดีๆกับเรื่องดีๆ ก่อนที่เราจะไปอ่านแยก part กันนะคะ ขออ่านโอกาสดีกับอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ก่อนนะ ในแง่ของโอกาสดีคือในช่วงเดือนพฤษภา ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะเริ่มมองเห็นแนวทางในการทำงานใหม่ๆ ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองตัน งานเดิมมันไม่ประสบความสำเร็จเลยอ่ะมองไม่เห็นโอกาสของความก้าวหน้าเลยนะคะ จะบอกว่าในช่วงเดือนนี้มันจะมีอะไรบางอย่างมา เหมือนเปิดตา เหมือนเปิดใจคุณนะคะเช่นคำพูดของใครบางคนนะ หรือคุณไปเจอกับอะไรบางอย่าง โดยบังเอิญนะ แล้วมันทำให้เกิดไอเดียเห็นภาพใหม่ๆขึ้นมาในหัวนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้จะเริ่มมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณมากขึ้น เริ่มมีมากขึ้นนะ โดยเฉพาะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า หรือว่าเคยเจอเคยผ่านเรื่องในลักษณะเดียวกันมา เขาจะเข้ามาในลักษณะของการ support ให้กำลังใจให้คำแนะนำนะอืมจริงๆกำลังใจเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องรองอะมองว่าหลักๆเขาเข้ามามีอิทธิพลในเชิงของการเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำสนับสนุนคุณในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤษภาชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยหลายๆคนมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะเป็นงานเล็กๆโปรเจกต์เล็กๆหรืองานเสริมก่อนก็ได้ค่ะแต่มันเป็นเหมือนการปูทางให้กับเส้นทางใหม่ของคุณที่คุณจะตั้งใจทำนะในแง่ของ ชื่อเสียงแล้วก็ความพยายามจากสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ชาวมังกรเคยทำเอาไว้เนี่ยพี่หมอมองว่าเดือนนี้ มันไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างแต่มันเริ่ม มันเริ่มมีคนให้ความสนใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเอาตัวเองแล้วกันนะจะบอกว่าพี่หมอเนี่ยเป็น ลัคนาหลายคนฟังกันบ่อยๆหลายๆคลิปก็จะชินกับคำนี้แล้วเนาะพี่หมอลัคนาพิจิกค่ะแต่ราศีมังกรนะก็จะยกตัวอย่างตัวเองได้ง่ายหน่อย เอาช่องแล้วกัน YouTube เนี่ยแหละที่ทุกคนกำลังอยู่เป็นเพื่อนพี่หมอในตอนนี้นะคะ มันในเดือนพฤษภาเนี่ยมันก็มีโอกาสไม่ได้ที่จะดังเปรี้ยงปร้างอะไรขึ้นมา แต่เริ่มมีคนสนใจเริ่มมีคนตามเราเยอะขึ้นอ่ะเริ่มมีคอมเมนต์มากขึ้นมีคนให้กำลังใจสนับสนุน มากขึ้น เพราะเขาเริ่มมองเห็นในสิ่งที่เราทำ เออ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมังกรทุกๆท่านที่ฟังอยู่ทั้งแบบราศีและลัคนาก็จะได้เหมือนๆกันนะคะ อันนี้คือโอกาสดีและเรื่องดีที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤษภา ทีนี้ก็มาต่อกันที่อุปสรรคก่อนแล้วกันนะคะ อุปสรรค ในช่วงเดือนนี้เลยอุปสรรคหลักเลย มันเกิดมาก็เป็นแปดถ้วย เกิดมาก็เป็นห้าถ้วยนะคะ สิ่งที่มองว่าเป็นภัยร้ายเงียบๆก่อตัวเบาๆ นั่นคือความหมด passion ความหมดไฟ มันทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกถอดใจได้ง่าย บางคนเนี่ยมันมันเกาะกินจนแบบว่าถึงขั้นแบบยอมลดคุณค่าในตัวเอง ลดมาตรฐานของตัวเอง ทั้งแบบเจตนาและไม่เจตนา เหมือนแบบ จะบอกว่าไงอะ เริ่มไม่เชื่อในตัวเองอะ เออ มันมีสภาวะเนี่ยเกิดขึ้นได้ เริ่มมีความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเปลี่ยน ไม่กล้าขยับ มันเหมือนกลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสี่ยงไปหมดนะคะ แต่จะบอกว่าสภาวะเนี้ย เท่าที่เห็นอยู่ในหน้าไพ่มองว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่แค่ช่วงต้นเดือน คิดว่าช่วงนั้นที่จะเป็นหนักหน่อยนะ แต่หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บวกกับมันมีความแบบมองเห็นมันมีไอเดียเยอะนะ จริงๆมังกรมีข้อดีในเรื่องของเกิดไอเดียใช่ไหมล่ะ เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นอยากทำไปหมด ข้อเสียอีกหนึ่งข้อเลยก็คือมันเลือกไม่ถูกด้วยค่ะ เพราะว่าอ่ะทั้งกลัวทั้งกังวล กลัวความผิดหวัง ไม่กล้าเสี่ยง บวกกับทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ดี แต่ก็นั่นแหละไม่รู้อะไรดีจริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนไม่ไม่ได้เกิดการลงมือทำแบบจริงจังในตอนแรกหรือว่าโฟกัส กลัวตัวเองโฟกัสพลาดอะไรอย่างเงี้ย กลัวตัวเองเลือกพลาด แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองควรที่จะโฟกัสอะไรก่อนด้วยก็ได้นะคะ นั่นคืออุปสรรคของชาวลัคนาราศีมังกร กับอีกหนึ่งอุปสรรคที่มองว่าสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤษภาก็คงเป็นในเรื่องของการเหนื่อยฟรีนะ มี มีโอกาสที่จะเหนื่อยฟรีในหลายๆแบบ เอ่อ ในหลายๆงานนะ ในหลายๆรูปแบบ ก็ จะบอกว่าไงดีอ่ะ ไม่ไม่แนะนำแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำให้ทำอะไรในลักษณะของการทดลองทำหลายๆอย่างพร้อมกันขณะนั้นอยากให้โฟกัสให้เจอละกันนะ ซึ่งมันตามมาจากไอ้ข้อเสียข้อก่อนแหละ ที่ว่ามันแบบฟุ้งเฟ้อไป เออไม่ใช่ฟุ้งเฟ้อสิ ฟุ้งซ่านไปหมด ฟุ้งฝัน เพ้อฝัน เจออันนู้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำ ความกังวลมันก็มี เราควรอะไร มัน มันทำให้เหมือนแบบเราไม่สามารถที่จะโฟกัสไปในจุดที่มันถูกได้ค่ะ มังกรต้องพยายามดึงตัวเองออกจากสภาวะนี้ให้ได้นะคะ อันนี้สำคัญจริงๆนะ เอาล่ะ เรามาดูแบบเจาะลึกลงไปที่แต่ละ part นะคะ แต่ละ part เริ่มกันที่ part ของงานประจำก่อนเลยนะคะ งานประจำในช่วงเดือนพฤษภาค่ะ ชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะ ก็ยกตัวอย่างว่าเป็นงานที่ทำแล้วแก้ ทำแล้วแก้ ได้แก้หลายรอบนะคะ เป็นงานที่ไม่ค่อยมีคนอยากรับก็ได้ แต่คุณโดนแจ็คพอตข้อนี้นะคะ ไปจนถึงเจอกับ หัวหน้าที่แบบเอาใจยากอะ่ะ เออ เขาแบบ ทำเราทำตอนแรกเราก็ทำตามที่เขาบอกให้เราทำเนาะแต่พอเราทำไปปุ๊บไม่เอาอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องตั้งหลักรับมือให้ดีนะคะ แล้วก็ ในเดือนพฤษภาเนี่ยสายงานประจำก็ มักจะถูกคนอื่นโยนงานมาให้ค่ะเพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยจะไม่บ่น คุณจะทำคุณจะก้มหน้าก้มตาทำคุณจะก้มหน้าก้มตารับผิดชอบนะ ก็ มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ part นี้นะมันทำให้เนี่ยเห็นไหมมันก็ดึงเราออกจากจุดโฟกัสที่มันควรเป็นของเราอะได้เหมือนกันนะตามหลักเราควรจะโฟกัสที่หน้าที่เราแต่พอมันมีคนโยนอันนู้นอันนี้อันนั้นมาให้เราทำแล้วเราแบบ ไม่กล้าที่จะปฏิเสธอะไรเงี้ยเรามันก็จะทำให้เราเหมือนกับทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีพอนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ แล้วก็ มันมีคนคิดอยากออกจากงานค่ะอันนี้เป็นประเด็นของงานประจำหลักๆที่เห็นเลยค่ะ คือมีคนคิดที่แบบอยากจะออกจากงานพอรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ก้าวหน้าอย่างที่บอกค่ะแล้วก็มันดูหมดไฟในงานที่ทำแต่จะบอกว่าไพ่เขาเตือนนะคะว่า ไม่ควรที่จะออก โดยไม่มีแผนสำรองเขาไม่ได้บอกว่าไม่ควรออก แต่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะออกโดยที่ไม่มีแผนสำรองอะไรเลยนะ เพราะว่าออกไปโดยไม่เตรียมอะไรเลยรอไว้อะมันก็จะเจอปัญหาหนักกว่าแน่นอนนะคะอันนี้เขาบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดอยากออกจากงานอ่ะ ดูให้ดีก่อนถ้าบางคนแบบอยากเปลี่ยนอยากย้ายงานอยากย้ายบริษัทองค์กรนี้อยู่แล้วไม่โตคุณมีงานใหม่รองรับแล้วหรือยังถ้ามีแล้วออกได้ หรือบางคนรู้สึกว่าไม่อยากทำงานประจำแล้วอยากออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาสร้างธุรกิจกิจการอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูก็คือเอาให้แน่ใจก่อนนะว่าจะเริ่มธุรกิจแล้วจริงๆไม่ใช่ออกมาแล้วมานั่งหาข้อมูล มันไม่ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ เขาอยากให้ระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่มีความคิดอยากลาออกหรืออยากเปลี่ยนงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ข้อดีของคนที่ทำงานประจำเนี่ยจะบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาถ้าคุณมีความอดทนและใจเย็นมากพอเนี่ย มันจะเป็นข้อดีในลักษณะของการได้เครดิตที่ดีจาก คนรอบตัว ในภายหลังนะ <laughs> มันมันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่าหลังจากนี้มันจะส่งผลดีกับคุณแน่นอนถ้าคุณมีความอดทนและมีความพยายามมากพอนะก็จะมาในรูปแบบของการเลื่อนขั้นก็ได้นะคะเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะในอนาคตนะยังไม่ใช่เดือนพฤษภานะอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าการที่คุณอดทนมันจะไม่ส่งผลแต่ไพ่เขาพยายามบอกว่าสุดท้ายมันจะส่งผลเพียงแต่มันอาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเองค่ะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่ part ของอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาต้องบอกว่ามันยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่งานที่มันเข้ามาเนี่ย มองว่ามันยังไม่ไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ไม่พอใจชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ เริ่มอยากได้อะไรที่มันมากขึ้น เช่นงานใหญ่ขึ้น มั่นคงขึ้นนะคะ แต่จะบอกว่าไอ้ความคาดหวังเนี้ยมันยังไม่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภานะ อาจจะต้องอยู่กับไอ้ที่มันเข้ามาเรื่อยๆไปก่อนนะ พยายามอยู่กับสิ่งนั้นไปก่อนนะคะ โปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืออะไรที่มันแบบ เอ่อ มั่นคงมากขึ้นเนี่ย ในเดือนพฤษภามันอาจจะยังไม่มาอย่างที่คุณคาดหวังนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มนะ อันนี้เป็นเรื่องดีนะ มีแนวโน้มในการได้เจอกับลูกค้าที่น่ารัก อ่า ลูกค้าที่สนับสนุน support เราดีนะคะ หรือว่ามีลักษณะของคนที่เข้ามาเกื้อกูลกันดีในช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ ในแง่ของการที่เขาหางานมาให้ แต่เดี๋ยวมันก็มีข้อเสียนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยบอก แล้วก็ในช่วงเดือนเนี้ย มันจริงๆมันเหมาะกับการวางแผน การขยับขยายงานของเรา เออ การนำเสนอตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะ อย่างบางคนเนี่ยเดือนนี้เหมือนเหมาะกับคิดซิว่าเราจะหาลูกค้าได้จากทางไหนได้อีก ปรับรูปแบบการนำเสนองานตัวเองยังไง อะไรอย่างเงี้ย โปรไฟล์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเหมือนกับเตรียมตัววางแผนเพื่อรองานใหม่มากกว่านะ มันเป็นช่วงเดือนที่เหมาะกับจะทำอะไรแบบนั้น แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังค่ะ เมื่อกี้นี้พูดค้างไว้นะคะ ในเรื่องของลูกค้าที่ใจดี และก็เข้าใจ คือฟรีแลนซ์เนี่ย อ่ะ อ่า ฟรีแลนซ์แล้วก็อาชีพอิสระแน่นอนคนที่มีอิทธิพลกับเราคือลูกค้าที่สุด เพราะถ้าไม่มีเขาเราไม่มีงานถูกไหม ก็จะบอกว่าการได้ลูกค้าดีนั่นแยก part ไปนะ มันได้แน่นอน ยังไงทุกคนต้องเจอ part นี้แน่นอนค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่ไม่น่ารักเช่นกันนะคะ ก็จะมาในรูปแบบไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ก็สำคัญเหมือนกัน เช่น เขาเหมือนจะพูดดีทุกอย่างอะ เดี๋ยวจะนู่น เดี๋ยวจะนี่ เดี๋ยวจะนั่นนะ เออ เดี๋ยวเรามาดีลงานกันนะ แต่พอถึงเวลาเนี่ย อาจจะมีแบบทำตัวไม่น่ารัก เช่นเลื่อนจ่ายตังเรา หรือว่าจ่ายตังไม่ครบอะไรเงี้ย อันนี้อยากให้ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูการเงินน่าจะเห็น part นี้ชัดขึ้น ถ้าเกิดมันยังขึ้นในการเงิน แปลว่าต้องระวังนะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของการ อ่า อาชีพนะ ใน part ของอาชีพค้าขาย หรือว่าธุรกิจกิจการต่างๆนะคะ พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะ ต้องบอกว่ายอดขายในเดือนพฤษภาเราเล็งที่ยอดขายก่อนเลย ไม่ได้ถึงกับแย่นะ เท่าที่มองนะ มันมีแปดเหรียญอยู่นะคะ มีแปดเหรียญมาช่วยก็ไม่ได้ถึงกับแย่ค่ะแต่ยังเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเดือนที่รายได้มันอาจจะไม่ค่อยมั่นคงแบบ stable ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยไม่ได้ใช้คำนี้นานมากเลยนะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยชอบใช้คำนี้มากเลยนะ คือรายได้มันไม่ค่อย stable ขนาดนั้น เออ ยอดขายมันไม่ได้ stable ขนาดนั้น ลูกค้าไม่ได้เข้ามาทุกวันขนาดนั้น อันนี้ก็คือข้อเสียแล้วกันนะคะ แต่มันไม่แย่นะ มันมีนะ มันยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เขาแนะนำว่าในเดือนพฤษภาเนี่ย ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าเป็นทำธุรกิจกิจการต่างๆ แนะนำว่าให้ลองปรับลองเปลี่ยนวิธีขายดูค่ะ ถ้าเป็นแนวอออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ลองทำคอนเทนต์ให้มันมากขึ้นนะคะ ลองไลฟ์ขาย ใครไม่เคยไลฟ์สดขายของเลยก็ลองดูนะ มันสามารถที่จะแบบเกิดอะไรใหม่ๆได้ขึ้นได้นะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้เราขึ้นได้นะคะ แล้วก็บางคนก็ไปทดลองกับสินค้าใหม่ๆ เออ ขายตัวเนี้ยมานานละ เออ สงสัยถึงเวลาต้องเปลี่ยนสินค้าแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ บางทีบางคนอย่างพี่หมอเนี่ย จริงๆงานหลักอ่ะก็คือขายขนมเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าเคยพูดในคลิปของมังกรบ้างไหมนะคะ จริงๆอาชีพหลักของตัวเองเนี่ยก็คือเป็น เอ่อ จะใช้คำนิยามตัวเองยังไงดีอ่ะ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่ามีร้านขนมเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือมีคาเฟ่เล็กๆเป็นของตัวเอง แต่ว่าพอโควิดก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็ เป็นการรับออเดอร์อย่างเดียวอะรับออเดอร์ขนม จะบอกว่าที่กำลังจะยกตัวอย่างอยู่ตรงนี้ก็คือการทดลองเปลี่ยนแพ็กเกจ อ่า เปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าอะไรอย่างเงี้ย เดิมทีเนี่ยพี่หมอก็ไออย่างคุกกี้เราใส่ในกระปุกสี่เหลี่ยม เราลองเปลี่ยนเป็นกระปุกแบบอื่นดูไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ลองนำเปลี่ยนรูปแบบแพ็กเกจ เข้าใจไหม มันก็จะช่วยให้สินค้าเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สร้างยอดขายให้เราได้เพิ่มขึ้น อันนี้เขาบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ ก็คือมันมาจากไพ่เด็กถ้วยเนาะ ลองดู ลองหาให้เจอนะคะ แล้วก็ ใครที่ มี ลักษณะของหุ้นส่วน นะ คู่ค้า partner นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ จะบอกว่า มันเริ่มมีการ มันเริ่มมีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกัน บวกกับตัวคุณเนี่ยค่อนข้าง อยากจะทำอะไร จะบอกว่าไม่ถึงกับขัดกันหรอก แต่ว่า คุณไม่ค่อยอยากทำตามเขาแล้วอะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ จะบอกว่าควรที่จะคุยกันค่ะ ยังควรที่จะคุยกันนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้สต็อกสินค้ามากจนเกินไปนะ ใครขายของในลักษณะที่แบบสต็อกสินค้าเนี่ย แนะนำเลยว่าเดือนนี้ไม่ควรทำอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะ ขายได้ไม่หมด เออ ของเหลืออะไรเงี้ย อ่ะ ระวังนะคะ อันนี้ค้าขายนะ ต่อมาค่ะ สำหรับคนที่กำลังตกงานนะคะ ก็ เดือนนี้มีโอกาสในการได้งานอยู่นะ แต่ว่ามองว่ามัน มันดูไม่ค่อยตรงกับสายงานที่คุณ สมัครเอาไว้ก่อนหน้า หรือบางทีเขา เขาแบบคุณสมัครตำแหน่งนึงอย่างเงี้ย แต่พอเขาเรียกไปสัมภาษณ์ เขาจะตอบรับคุณเนี่ย ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณไปสมัครก็ได้นะคะ แต่ก็ถือว่า มีเกณฑ์แล้วกันค่ะ มีเกณฑ์ ถ้ายังไม่ถูกใจก็แนะนำว่าให้สมัครไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะคะ หรือว่า ลองสมัคร ลองสมัครเขาเรียกว่าอะไรอะ ลองลองทำเรซูเม่เออลองทำเรซูเม่ให้มันน่าสนใจกว่าเดิมอะนะมันน่าจะดีขึ้นนะคะใน part ของคนที่ตกงาน แต่ก็ดูมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาได้อยู่ค่ะ นะดูมีอยู่นะคือมีโอกาสในการได้งานแหละแต่แต่อย่างที่บอกอะไอช่องทางใหม่เห็นไหมก็คือช่องทางใหม่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เราอยากได้อย่างเงี้ยค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าใครรู้สึกแบบเพิ่งตกมาเดือนเดียวเงินเก็บยังเหลือเยอะอยู่ก็ ก็รอไปก่อนได้นะถ้ามองจากหน้าไพ่นะหาไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ค่ะหนูเนี่ยนะตกมาหกเดือนเราไม่ไหวแล้วค่ะเงินเก็บจะหมดแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย เออถ้ามันจวนเจียนแล้วจริงๆเดือนนี้มันมีโอกาสแล้วนั่นแหละค่ะแต่ว่า มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเองถ้ารู้สึกว่ามันต้องรับไปก่อนก็รับไปก่อนได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงจังหวะมีอันที่ดีกว่ามาอะไรเงี้ยค่อยว่ากันนะคะประมาณนี้ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเรามาต่อกันที่ การเงินนะคะการเงินเรามาดูหน้าไพ่การเงินก่อนนะได้อะไรมาบ้างนะคะ เก้าไม้ค่ะ คิงถ้วย ห้าไม้ เจ็ดถ้วยสองเหรียญ สามเหรียญ Justice เจ็ดไม้ Magician และโอ้ห้าถ้วยไอ เกณฑ์อาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะมาย้ำจริงนะไอเรื่องของการ เลื่อนจ่ายหรือว่าได้เงินไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันดีกว่าละกันเนาะ ก่อนอื่นเรามาเปิดกันที่รายรับก่อนค่ะรายรับนะคะมันจะมีรายได้มาจากอะไรได้บ้างในช่วงเดือนนี้จริงๆชาวลัคนาราศีมังกรเงินเข้าหลายทางค่ะเพียงแต่ว่า มันไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่หรือว่าไม่ได้เข้ามาแบบ stable ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ได้เงินมาจากหลักหลักหลักเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นพอเปิดประเด็นมาอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันยังคงจะต้องบริหารเงินที่เข้าในเดือนนี้ให้ดีนะคะ คือในส่วนของรายได้หลักน่ะมันก็ยังเข้าปกติแหละ แต่ไอ้ที่พูดเนี่ยมันก็จะมาจากจ็อบพิเศษนู่นนี่นั่นงานฟรีแลนซ์งานเสริม ทีนี้ เรายังไม่เห็นรายจ่ายไงไพ่เขาเลยเตือนก่อนว่าเงินเนี่ยมันเข้าในลักษณะนี้นะการบริหารการจัดการเนี่ยยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คนที่ทำงานร่วมกันกับคนอื่นในลักษณะของการมีทีมมีหุ้นส่วนมี partner อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอยู่ในสายงานที่มันจะต้องใช้คำพูดการเจรจาเยอะๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้คือรายรับอยู่นะ ได้ได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะโดยได้มาจากการแบ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองเห็นสามเหรียญมันมีอาชีพหนึ่งที่มันมักจะตามมาโดยเสมอเลยนั่นคือนายหน้า เจอบ่อยมากๆนะคะเจอนายหน้าเข้ามา ก็อ่ะใครแบบอยู่ในช่วงแบบเอ้ยทดลองเดี๋ยวเนี่ยลองขายที่ลองขายนู่นนี่นั่นเดือนนี้มีเกณฑ์ขายได้แต่ ก็จะได้แบ่งแบ่งเปอร์เซ็นต์ได้อะไรเนี่ยเข้ามาหรือมีการปิดดงปิดดีลอะไรบางอย่างสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะนี่คือรายรับ แล้วก็ จะบอกว่าในช่วงเดือนนี้ เราฟังการงานกันมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นช่วงเดือนที่เหนื่อย เขาบอกว่ารายรับในเดือนนี้มันคุ้มเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกขัดแย้งในระหว่างที่เราทำงานนะคะได้บ้างแต่พอมันเห็นตัวเงินแล้วเนี่ยเออมันก็จะชื่นใจ <laughs> มันก็จะชื่นใจนะคะนี่ไพ่เขาบอกแบบนั้นนะ ต่อมาค่ะรายจ่ายของชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะโอ้โหเดือนนี้ต้องบอกว่ารายจ่ายเนี่ยหมดไปกับรายจ่ายจุกจิกนะคะจะเป็นจะเป็นรายจ่ายจุกจิกซะมากกว่ารายจ่ายเป็นก้อนๆค่ะค่าของใช้ค่ะกินค่ะเดินทางนะคะรวมถึงการใช้จ่ายในลักษณะของการชดเชยอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เราไม่ได้อยากจ่ายเลยไอ้เงินก้อนเนี้ยแต่ก็ต้องจ่ายนะคะบางคนก็มีค่าใช้จ่ายในลักษณะที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาจุกจิกในการงานหรือในชีวิตชวนเอ่อชวน <laughs> ขออภัยในชีวิตส่วนตัวนะคะลิ้นพันกันซะงั้นน่ะ นะคะเช่นการใช้เงินในการ แก้ปัญหาใช้เงินในการซื้ออะไรบางอย่างเพื่อแก้สถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยค่ะจ่ายเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นมันราบรื่นขึ้นนะเคลียร์ปัญหาอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ใช้จ่ายกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีการใช้เงินไปกับการพัฒนาตัวเองอะ เช่นการลงเรียนคอร์สสั้นๆนะคะเรียนเสริมนู่นนี่นั่นหรืออุปกรณ์อะไรใหม่ๆเอามาใช้พัฒนางานของตัวเองเนี่ยค่ะการลงทุนเล็กๆนะคะที่ถามว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหมนะอย่างเงี้ยเอาเอายกตัวอย่างพี่หมออีกแล้วกันเนาะอย่างไพ่เนี่ยถามว่ามัน ถ้าใครถ้าใครสายไพ่เขาก็จะชอบสะสมไพ่ไปในตัวนะ ถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะแต่มันรู้สึกว่ามันก็อยากได้ตลอดเวลาเวลาแล้วเราก็จะมีข้ออ้างให้ตัวเองพี่หมอเนี่ยแหละ เออเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแต่ตอนที่จะซื้อเนี่ยเราก็จะถามตัวเองว่าจริงเหรอเราจะเอามาใช้ทำคอนเทนต์จริงเหรอเราจะเก็บเขาไว้อย่างนั้นเหรอมันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ใช้ไหมแต่สุดท้ายเราก็ใช้เงินซื้อมันมาหลายหลายคนเป็นแบบนี้แน่นอนค่ะในเดือนพฤษภานะคะเรามาเป็นเพื่อนกันนะมีรายจ่ายในลักษณะนี้เกิดขึ้นค่ะ โชคลาภล่ะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้นะชาวมังกรคะในช่วงเดือนพฤษภาต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ย พอมีค่ะแล้วมันเป็นโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วมันเป็นโชคลาภแบบลักษณะของการได้ของฟรีได้ของแถมได้ของลดราคามากกว่าการได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคค่ะคือมองว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอ่ะ มันไม่มีนั่นเองเนาะแต่พยายามอยากจะให้ทุกคนชื่นใจว่าตัวเองก็มีโชคเหมือนกันเพียงแต่ว่าโชคเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่พี่หมอเห็นเนี่ยมันมาในลักษณะที่บอกไปอ่ะได้ของฟรีมีคนพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ไอตัวสินค้าบางอย่างที่เราจำเป็นต้องซื้อนี่ก็ได้อะเมื่อกี้เรากับรายจ่ายที่เราจะซื้ออย่างพี่หมออะจะซื้อไพ่ เออก็อยากได้อะอยากได้ไพ่สำรับนี้เพิ่มมา ปกติราคาแพงมากนะอยู่ๆมันเขาลดราคาช่วงลดราคาพอดีมีส่วนลดอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นไปได้นะคะได้โชคในลักษณะนี้เข้ามาแทนหรือ เอ่อ อ่ะถ้าจะให้แบบ เป็นโชคอะนะ ก็ จะมีโชคมาแบบอ้อมๆอีกสักทางหนึ่งแล้วกันค่ะ เช่นแบบมีคนชวนไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ <laughs> คือพยายามหาโชคให้ชาวมังกรสุดฤทธิ์เลยนะ จนมังกรทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องหาหรอกเข้าใจดีไม่มีก็คือไม่มีอันงั้นจะบอกว่าก็จะเป็นโชคในลักษณะอื่นนั่นแหละค่ะแต่ว่าโชคจากการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่มีจริงๆนะใครที่คาดหวังเรื่องของลอตเตอรี่การพนันขันโตเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าใช้เงินกับเรื่องนี้มีโอกาสเจ็บ มีโอกาสเจ็บใจมากกว่าโอกาสดีใจแล้วกันนะคะขอบอกไว้ประมาณนี้สำหรับโชคลาภค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การเงินที่อยากจะพูดถึงเป็นพิเศษเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะก็จะบอกว่า ในเดือนนี้ จริงๆเงินการเงินในเดือนนี้มันจะดีขึ้นค่ะถ้าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยใช้ทักษะเฉพาะตัวให้เป็นประโยชน์เช่นถ้าคุณมีความสามารถในการพูดในการเจรจาหรืออะไรใดๆเนี่ยคุณก็เอาทักษะนั้นน่ะไปทำเงินมันก็จะทำเงินเพิ่มได้มันจะเกิดเงินเพิ่มได้จากอะไรลักษณะนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าไม่ควรจะหวังพึ่งโชคหรือคนอื่นมากจนเกินไปคนที่จะทำให้ ชาวมังกรเนี่ยสามารถที่จะเกิด การเงินเอ่อมีการเงินดีขึ้นได้นั่นคือตัวคุณเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่พยายามจะบอกค่ะ เอาละจบแล้วค่ะสำหรับการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคมนะคะก็ หวังว่าพอจะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้ไกด์ไกด์ไลน์นะคะปรับใช้ กับเรื่องราวการงานการเงินของตัวเองในช่วงเดือนพฤษภาได้ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือน พฤษภาเนี่ยจะพยายามทำคลิปที่มันแตกต่างหรือว่าน่าสนใจ กว่าการงานการเงินนะเดี๋ยวขอคิดโจทย์ก่อนนะตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะคะแต่ว่าก็อยากจะทำให้มันหลากหลายมากขึ้นนะคะฝากทุกคนด้วยแล้วก็อย่าลืมรอฟังความรักสุขภาพของเดือนพฤษภานะคะเดี๋ยวการงานการเงินลงครบสิบสองราศีแล้วก็จะทยอยลงความรักเหมือนเดิมนะคะใครที่ให้ความสำคัญกับความรักก็อย่าลืมรอฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ท้ายคลิปนะคะไปฟังคลิปภาพรวมนะคะดาวตรีเทพทั้งสามดวงที่ได้เกริ่นไว้ในตอนต้นคลิปด้วยนะสุดท้ายก็อยากขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะที่อยู่ฟังเป็นเพื่อนกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ ถ้าจะให้มองดวงราศีตัวเองอ่ะก็คือมังกรจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะเพียงแต่ว่ามันก็พูดกันแบบตรงๆเนาะก็คือมันก็ยังเป็นเดือนที่อาจจะไม่ได้แบบดีมากเออไม่มันไม่ได้แย่มากแต่มันก็ไม่ได้ดีมากจริงๆถ้าเรามองว่ามันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นแล้วเราเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันจะดีมากค่ะแต่เข้าใจได้แหละยิ่งถ้าเกิดในสภาวะการงานเปิดประเด็นมาเป็นแปดถ้วยห้าถ้วยเลยหลายคนมันหมดไฟอ่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตกลับไปย้ำตรงนี้นิดนึงว่าอย่าปล่อยสภาวะนั้นอยู่กับเรานานไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ เหมือนกับขัดขวาง ความสำเร็จของเราแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามนอกจาก YouTube แล้วนะคะ ก็ยังจะมีเพจ Facebook และช่อง TikTok นะคะ โดยใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Cafe Horo นะคะ ใครสนใจอยากไปตามก็ไปติดตามกันได้ค่ะ จะบอกว่าคอนเทนต์ทั้ง สาม ช่องทางไม่เหมือนกันเลยนะคะ เอ่อ YouTube กับ Facebook เนี่ยอาจจะมีการลิงก์ไปมาบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยค่ะ ไม่ได้ลงอะไรที่เหมือนกันขนาดนั้นนะคะ ก็ฝากให้ติดตามกันได้นะคะ ใครสนใจอยากจองคิวมาดูส่วนตัวก็ลองทักมาถามก่อนนะคะ จะบอกว่ามัน มันอาจจะได้ยากนิดนึง แต่ก็ถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรสัมพันธ์กันเนาะ วาสนาเราสัมพันธ์กันเนี่ย เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยก็จะได้คุยกันแบบตัวๆ ซึ่งมีลูกดวงจาก YouTube เนี่ยตามไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ได้คุยกันไปหลายท่านแล้ว ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ